นะครับผมนี่ครับ สีเทาทุกคนดูสีก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นลมเย็นเลย สีน้ำเงินนะครับผมสีฟ้า นะฮะ ส่วนนี้ร้อนระดับ1นะครับแล้วก็สีแดงเข้มก็คือร้อนระดับ2นะครับผม 4.9 ดาวนะครับผมและขายไปทั้งหมด 63,000 กว่าชิ้นนะครับแล้วก็สินค้าขายดีในไดร์เป่าผมนะครับตัวนี้จะเป็นไดร์เป่าผมของ yoole ครับ High Speed Hair Dryer นะครับผมตัวพรีเมียมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูนะครับผมที่ผมสั่งมานะครับบอกก่อนว่าจะเป็นสีเทานะครับผม นี่ ตัวนี้จะเป็นสี Space Gray นะครับสีก็เหมือน iPhone นะ Space Gray ทุกคนนะครับรหัสรุ่นนะครับผม M301 นะครับผมตัวนี้ เรามาดูความพรีเมียมของมันนะครับผมเป็นแบรนด์ yoole นะครับผมนี่นะครับมาดู ทุกคน feel แกะกล่องแบบ iPhone เลยอะนะครับผมนี่ครับ สีเทาทุกคนดูสีก่อนนะครับ yoole ก็จะแถมแบบนี่ครับ เขาบอกว่าตัวนี้ แห้งไวภายใน2นาทีนะครับซึ่งผมเชื่อนะเพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว1ตัวจะเป็นสีบานเย็นนะครับตอนนั้นนะนี่จะมีตัวนี้นะครับผมก็คือตัวปลายแหละเป็นแม่เหล็กครับ ปึ๊กอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ในกล่องก็จะมีนี้ทุกคน เป็นสีเทาไม่ใช่สีนี้นะนี่ผมยังไม่ได้แกะสติกเกอร์นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่แกะเหมือน iPhone เลยทุกคน feel เหมือน iPhone นะครับ ทุกคนดู ปึ๊บนี่ เป็นสีเทาทุกคน <laughs> ก็เลยสั่งสีเทามานะครับนี่ไอตัวนี้ก็เพิ่งสั่งมาเหมือนกัน อันนี้จะเป็นกระจกแต่งหน้าครับ นี่ นะครับผมของ yoole เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็สีเทาเหมือนกันเห็นปะ นี่ก็เป็นไดร์เป่าผมเหมือนกันที่สั่งมาใหม่ทุกคนเห็นปะ ตัวนี้เนี่ย110,000 รอบต่อนาทีครับทุกคนนี่นะฮะในกล่องก็ให้มาประมาณนี้นะครับผมมีถุงผ้าให้นับถุงผ้าก็จะเป็นสีเทาอย่างนี้แล้วก็มีตัวไดร์นะครับ โอเคทุกคนนี่มันจะมีปุ่มควบคุมดูก่อนตรงนี้ นะครับปุ่มความเย็นนะครับระดับ1ระดับ2นะครับผมเห็นปะ เราเปิดแล้วตรงนี้จะมีไฟนะครับผม อันนี้คือระดับ2นะครับ ถ้าเป็นไฟอย่างนี้นะก็คือลมเย็นนะครับผม นี่ลมเย็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นลมร้อนแหละทุกคนนะครับผมนี่ ปรับได้นะครับอันนี้ก็จะร้อนแรงนะครับผมสีแดงเข้ม อันนี้จะเป็นลมเย็นนะครับผมเย็นผสมร้อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลมเย็นเลยสีน้ำเงินนะครับผมสีฟ้า นะฮะ ส่วนนี้ร้อนระดับ1นะครับแล้วก็สีแดงเข้มก็คือร้อนระดับ2นะครับผมนี่ ลมแรงมาก โอ้ยงามครับผมลมแรงครับและมีมอกตรงนี้สแกนได้นะครับผมแน่นอนครับของแบรนด์ yoole เนาะ นี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างพรีเมียมเลยราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับผมตัวนี้น้ำหนัก350 กรัมเท่านั้นนะครับผมไม่หนักพกพาไปไหนมาไหนสะดวกทุกคนพกพาไปไหน ไปต่างจังหวัดนะครับผมปุ๊บ นะครับผม yoole ก็ถ้าใครสนใจไดร์ตัวนี้นะสนราคาอยู่ที่1ใบเทานิดๆนะครับและในตะกร้าผมบอกเลยว่า